วัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox เย้ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ชื่อแบบอะไรเหมือนกัน อ่านไม่ออก ซึ่งเกมนี้เราเคยเล่นคร่าวๆไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะสนุกมั้งนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดีกว่า มาแล้วทุกคน อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะ ขออนุญาตลดเสียง ให้เราเนี่ยกระโดดตรงเชือกตรงนี้นะคะ ที่เห็นเลย นี่ แล้วก็ เอาเฮ้ย เราก็เวลาขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้ค่ะ ขึ้นกดตรงนี้ เอาเฮ้ย ไม่ได้ช่างมัน เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เราต้องกระโดดใช่ปะ แล้วมาตรงนี้ ตูม แค่นี้เองง่ายๆ ใครอยากเล่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไอเทมแนะนำค่ะ ไว้สร้างเชือกนะคะ เขาเอาไว้สร้างเชือกค่ะ เราเคยเอามาเป็นบ้านเล่นกัน เย่เย่เย่ว้าวว้าวว้าว คืออะไรอ่ะ โดนไม่ได้อ่ะ อ๋อ กดปุ่ม กดตุ่ม แล้วทำไมโลกมันเอียง เฮ้ย ไม่ต้องไปนะแค่ไปทิ้ง แบบจ้างลูกบอล เฮ้ย มันต้องมานั่งคลิกนั่งกดอ่ะ นี่เกือบตก มันมีช่อง ไม่หลงกลหรอก ตูม bye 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 ผมเป็นคนชิวๆใช้อีกแล้ว ตูม คนมันดื้อครับ เห็นไหมมันติด โอ้ยถึงอยู่ ฮะ ฮะ นี่คืออะไร K K K ตูม Yes ตูม ถ้าเรา ไม่เอาได้ไหม โอ้ น้องเสียทุกคน K K K yes กด โอ้ ไปกันต่อ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย เอา อะไรอะลืม ใส่หูฟังกัน โอเคไปกันต่อ วิเสียงเปลี่ยนอ้าว ทุกคนได้ยินผมไหม ได้ยินไหมฮะฟู <laughs> ว้ายปวดหัว ไปกันต่อ ปวดมือเหงื่อแตกแล้วเนี่ย เพิ่งสังเกตนะ อ๋อ ไม่ได้มีเรานี่หว่า ไม่ได้มีแค่เรา นี่คืออะไรอ่ะ คือเราต้อง อ๋อ ตูม มาแล้ว 100แล้วเหรอ จบแล้วเหรอ อ้าว อ้าว อ้าวเลย มันสคริปอะไรตอนนี้ เฮ้ย อ๋อ โอเค โอ้ย เหนื่อย อ๋อ ขอเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายนะเหนื่อยละ โอ้โห มีกฎก็ไม่บอกอ่ะ เอา อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปวดหัวแล้วอ่ะ ฟูมเฮ้ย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  แก โอ้ โอเค พอแค่นี้ก่อนนะ คือเหนื่อยมากแล้ว สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again tomorrow. Bye bye.
Bye bye.